เราจะเทรดได้เดือนละ1ล้านนะครับ1ล้านบาทเนี่ยนะครับ คำถามคือ การเทรดได้เดือน1ล้านบาทเนี่ย โอเคมาเรียนความรู้จากโค้ชเจมอาจจะเอาไปเทรดได้หลายๆคนก็ เขาเรียกว่า breakthrough หรือว่าเข้าใจไวไวนะครับก็สามารถทำได้เลย แต่คำถามคือถ้าสมมติว่าพี่จะเปิดกิจการให้กำไรเดือนละล้านทำไงครับ เปิดอะไรก่อน เปิดกิจการให้กำไรเดือนละล้านนะครับแน่นอนพี่ต้องอาจจะลงทุนเป็น100 ล้านนะฮะ อ้าวจริงไหมเราจะเปิดโรงงานอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้ได้กำไรเดือนละล้านนะครับปีละ10 ล้านอ่ะปีละ12 ล้านอ่ะ แล้วเราต้องจ้างพนักงานกี่คนครับแล้วเราต้องสะสม ความรู้ขนาดไหนครับ ไหนจะคู่แข่งเยอะแยะมากมายนะครับแต่การเทรดไม่ใช่ครับพี่ การเทรดพี่แข่งกับตัวเอง 100% ครับ วันนี้เราอยากได้เงิน100 เหรียญเราก็หาวิธีการ เราอาจจะเติม10 เหรียญก็ได้นะครับเรามี300 บาทเราอยากได้เงิน 3,000 เราอาจจะเติม10 เหรียญแล้วความรู้จากโค้ชเจมส์ที่โค้ชเจมส์สอนไปเทรดก็ได้นะครับ ฮะ เราไม่อยากปวดหัวกับลูกน้องเราไม่อยากมีปัญหาเรื่องของเกมการเมืองในบริษัทแล้วนะฮะ เราอยากตื่นกี่โมงก็ได้มาเทรดมาหาเงิน พี่ก็มาเรียนความรู้จากโค้ชเจมส์แล้วก็เอาไปเทรดทำเงินครับ